ฮุจญาจไทย ร้องทนายอาดิลัน แซะยะลาเก็บ 270,000 บาท แต่ที่พักอาหารไม่ตรงตามสัญญา ทนายอาดิลันอาลีอิสฮอโพสต์เฟซบุ๊กร่วมดูอา และเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องฮุจญาจที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์ณประเทศซาอุดีอาระเบีย โดยมีใจความว่า เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 ผมได้รับหนังสือร้องขอความเป็นธรรมจากตัวแทนฮุจญาจที่อยู่มักกะ ประเทศซาอุดีอาระเบีย มีฮุจญาจที่เป็นผู้เสียหายร่วม 280 คน โดยแจ้งว่าได้รับการปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมจากหจก ผู้ประกอบการฮัจญ์แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่จังหวัดยะลา โดยไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามสัญญา โดยฮุจญาจต้องเสียค่าใช้จ่ายในการประกอบพิธีฮัจญ์ครั้งนี้ คนละ 270,000 ถึง 279,000 บาท ซึ่งราคานี้ควรจะได้รับ การเป็นอยู่ที่พักอาหาร และตารางการประกอบอามัลอิบาดะห์ที่ดี แต่ผู้ประกอบการไม่ได้ปฏิบัติให้เป็นตามสัญญาที่ให้ไว้กับฮุจญาจก่อนเดินทาง เบื้องต้นผมได้โทรศัพท์ประสานงานกับอามีรุ่นฮัจญ์นายสากีพิทักษ์คุมพล และนายชนะทัน แสงพุ่ม รองเลขาสอบต.เบื้องต้นทราบว่าได้มีตัวแทนกงสุลไปสอบถามฮุจญาจและมีตัวแทนจากกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ไปสอบถาม และเก็บข้อมูลเบื้องต้นจากตัวแทนฮุจญาจและได้มีคำสั่งให้พิจารณาให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ความต้องการของฮุจญาจไม่ได้ต้องการเงินคืนจากผู้ประกอบการ แต่ฮุจญาจทุกคนต้องการที่จะประกอบพิธีฮัจญ์ทำอามาอิบาดะห์ให้สมบูรณ์เป็นไปตามเงื่อนไขที่ผู้ประกอบการให้ไว้กับฮุจญาจก่อนเดินทาง ผมและทีมงานจะติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดต่อไป ที่มา ทนายอาดิลัน ขุนคงคำ สำนักข่าวไว้ชัยแนน